ช่วงเวลาแห่งความเศร้าหมองจงหายไป เพราะเหล่าดอกไม้กำลังจะผลิบาน สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ Days of Bloom และตอนนี้คุณอยู่กันกับ BerBilly ค่ะ หลายๆ คนอาจจะยังสงสัยทำไมเราถึงได้ลงคลิปช้าจัง ทั้งที่อีเวนต์นี้นะคะมาตั้งแต่วันที่ 20 แล้ว นั่นก็เพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บช่วงเวลาของความทรงจำในอีเวนต์นี้ให้ครบนั่นเอง Days of Bloom นะคะ มีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงถึง 3 part ด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแค่วันแรกอาจจะคิดว่า เฮ้ย อีเวนต์นี้มันมีแค่นี้เองเหรอ ทำไมมันไม่ว้าวเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็ไม่เข้าไปอีกเลยนะคะ นั่นทำให้คุณกำลังจะพลาด เรียกว่าสิ่งพิเศษนะคะ ในอีเวนต์นี้ไปนั่นเองนะ มาเริ่มต้นวันแรกของอีเวนต์กันก่อนเลยนะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า home เนี่ย ก็จะมาเจอกับเกาะกลางตรงนี้นะคะ ที่มีคุณแม่ซากุระรวมถึงโต๊ะดื่มน้ำชาบรรยากาศชิลๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน โอ้โห มีที่นั่งสำหรับเราและก็คู่รักหรือว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้อีกเช่นเดียวกัน รวมถึงต้นไม้ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเพียงแค่กิ่งก้านรวมถึงใบของมันนะคะ ก็มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ และนี่นะคะก็เป็นธีมดอกซากุระนะคะ ที่เป็นธีมงานในปี 2021 นั่นเอง ซึ่งคุณเนี่ยนะคะสามารถที่จะแลกปีซากุระรวมถึงทรงผมได้กับคุณแม่คนนี้ได้เลยนะ นี่ และถ้ารู้สึกอยากได้โต๊ะน้ำชาซากุระขึ้นมา สามารถมากดซื้อได้เลยตรงกล่องของขวัญอันนี้ ราคาอยู่ที่ 729 บาท แถมฟรีไปเลยนะคะ เทียน 35 แท่งด้วยกัน และนอกจากนั้นนะคะยังจะมีธีมในงานของปี 2022 มาจัดแสดงด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปได้เลยนะคะ ในประตูด่านที่ 3 นะนี่ข้างหน้าประตูนะคะจะตกแต่งด้วยดอกไม้พฤกษาสวยๆแบบนี้เลย โอเค เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ นี่ต้นพฤกษาขนาดใหญ่เนี่ยก็ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้เลยนะคะ พร้อมกับชุดโต๊ะน้ำชาสีม่วงทองนั่นเอง รวมถึงเหล่าสปิริตที่กำลังปล่อยพลังขึ้นเต่าใส่กับต้นไม้ จะทำอะไรไม่ทราบเหมือนกันแน่เราสามารถนั่งชมแล้วก็จิบชาเบาๆพร้อมกับกินขนมไปด้วยได้เลยนะ โอ้โห สบายสุดๆไปเลย และถ้าใครนะคะเป็นสายสะสมผ้าคลุมก็อย่าพลาดมาแลกเลยนะคะสำหรับปีกในปี 2022 นี่เลยนะคะ ก็เป็นปีกโทนสีม่วง ใส่แล้วก็ได้ feel แบบเบาสบายนะสไตล์อลอริเอะ <laughs> ก็ว่าไปนั่นนะคะแล้วก็ถ้าถูกใจนะคะเซ็ตน้ำชานั่งแล้วสบายตูดจงเบยนะ ก็มาซื้อได้นะคะในราคา 729 บาทกับกล่องของขวัญที่วางอยู่ข้างๆคุณแม่นั่นเอง เอาละพูดในส่วนของปีอื่นไปมากพอแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนพื้นที่กิจกรรมในปีนี้กันบ้าง ก็มาหาคุณแม่ดอกซากุระ แล้วก็กดปุ่มวาร์ปตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะพาเราเนี่ยไปยังพื้นที่กิจกรรมในปีนี้นั่นเองค่ะ สำหรับในวันแรกนั้นนะคะ เมื่อเราเข้ามาสิ่งที่เราจะสัมผัสได้เลยนะคะ นั่นก็คือฝนค่ะทุกคน ฝนเนี่ยตกมืดฟ้ามัวดินไปทั่วบริเวณเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีแบบผีเสื้อมาคอยชาร์จปีกให้นะ และนอกจากนี้นะคะ ในแมปเรือพังของพวกเราเนี่ย โอ้โห วิวคือแบบถูกปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ แทบจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรสักเท่าไหร่เลยนะคะทุกคน แต่เมื่อเราลองบินมาทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเจอกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งรวมถึงแสงสีน้ำเงินนะคะ ที่พุ่งขึ้นไปยังบนท้องฟ้าอยู่ตลอดเวลาเลย สิ่งนี้มันคืออะไรกัน มันทำให้ท้องฟ้าสว่างขึ้น หรือมันทำให้ฝนตกกันแน่ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน เอาแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเห็ดดำนะคะ มาเกิดขึ้นตรงนี้อีกด้วยนะ ทั้งที่พื้นที่ตรงนี้เป็นแบบว่าทะเลทรายว่างเปล่านะ ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตสามารถเกิดขึ้นมาได้ เอ๊ะ แต่ไอ้สิ่งนี้มันมาได้ยังไงเนี่ย น่าสงสัยเหมือนกันนะ เอ๊ะ และตรงนี้มันคืออะไรกันนี่ คอกวัวอย่างนั้นเหรอ <laughs> โห ดูสิ มีคนอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ว้าว เหล่าสปิริตในงานปีนี้นั่นเองนะ จาก Light Seeker นะคะทุกคน โอ้โห มากันครบแก๊งเลยนะ นี่ เหมือน <laughs> อยู่ในฟาร์มวัว อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ รวมถึงมีแบบโต๊ะสำหรับปิกนิกด้วยนะนี่ โอ้โห ว้าว ขึ้นมานั่งได้ด้วยนะคะ แต่ถ้านั่งนานๆเนี่ยปีกอาจจะแตกได้นะ ฝนตกหนักมาก โอ้โห กินขนมที่ชุ่มไปด้วยน้ำฝน เราชอบตรงที่ว่าพื้นที่ของโต๊ะอันนี้นะคะ สามารถนั่งได้ถึง 3 คนด้วยกันนะ แบบใหญ่มากๆเลย ใครที่มีเพื่อนแบบว่าสัก 2-3 คนนะคะ ก็เหมาะจะเอาไปนั่งเล่นด้วยกันได้เลยนะ น่ารักมาก สำหรับในวันแรกนี้นะคะ บอกเลยว่ามีหนาวกันแน่นอนนะ เพราะว่าไฟเนี่ยจุดกันอย่างร้อนแรงรวมถึงคนนี้เลยนางเอกของเรานะคะ คุณแม่ดอกกุหลาบนั่นเอง ตอนแรกเราคิดว่ามันคือดอกทิวลิปนะ แต่มันน่าจะเป็นดอกกุหลาบมากกว่านะคะ ทุกคนเพื่อนๆไม่แน่ใจเหมือนกันเรียกว่าอันนี้คือดอกอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นของนะคะของธีมในปีนี้นั่นเองค่ะทุกคนนี่เป็นปีกดอกกุหลาบรวมถึงอะไรบางอย่าง เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆบ่อน้ำนะคะบ่อปลาเล็กๆนะ เอาล่ะทุกคนมาดูในส่วนของไอเทมหลักประจำปีนี้กันบ้างนะคะ ชิ้นแรกก็คือเจ้าสิ่งนี้แท่นน้ำตกดักผีเสื้อนั่นเอง การใช้งานนะคะก็ไม่ยากเลยเพียงแค่เพื่อนๆเอาไปวางใกล้ๆกับเหล่าผีเสื้อดูนะ นี่เกิดอะไรขึ้น โอ้โห มีผีเสื้อลงมาตอมดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ ว้าว Amazing มากๆเลย และนอกจากจะดักผีเสื้อได้แล้วนะคะ ก็ตกคนให้แวะมาดูอยู่ตลอดได้ด้วยนะ นี่เลย ส่วนผ้าคลุมในปีนี้นะคะ ก็ธีมออกมาเป็นดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเป็นสีแดงเนาะ แต่ว่า <laughs> ทำไมมันออกมาเป็นสีโทนส้มแบบนี้ รวมถึงมีชุดมาให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือชุดทำสวนนั่นเอง สีก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ เข้ากันกับปีกมากๆเลย และไอเทมชิ้นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือโต๊ะนั่งเล่นนั่นเอง เป็นธีมแบบปิกนิกนะคะ มีตะกร้าน่ารักน่ารักรวมถึงมีขนมมาให้เรากินด้วย และสำหรับวิธีการซื้อก็ไม่ยากเลยเพียงแค่แตะมุมบนขวาของหน้าจอจะเลือกฟันเฟือง หรือว่ากดตรงช็อปก็ได้เลยนะ นี่จากนั้นก็จะสามารถซื้อสินค้าที่สนใจได้แล้วค่ะ เอาล่ะทุกคนเดินทางกันต่อนะคะ มาสู่การเปลี่ยนแปลงใน part ที่ 2 ของ Days of Bloom นั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่าต้นไม้หน้าบ้านนะคะ เต็มไปด้วยใบไม้นะคะ ใบไม้ที่ร่วงหล่นมาจากต้นไม้ใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งต้นไม้ของเราเนี่ยก็เรียกว่าสวยงามขึ้นมาเลยนะ เพราะว่ามีใบไม้เนี่ยเกือบจะเต็มต้นแล้วนะ รวมถึงยังมีแสงไฟนะคะเกิดขึ้นด้วยนะ เรียกว่านั่งชิลๆกับเพื่อนที่หน้าบ้านก็สามารถสะสมเทียนได้ด้วย โอ้โห คุ้มสุดๆไปเลย ดูนี่สิทุกคน โอ้โห ตอนนี้ฝนได้หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รวมถึงบรรยากาศก็ดูสดใสแล้วก็เห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ นี่เลย โอ้โห วิวในตอนนี้นะคะ เห็นเรือเป็นเรือ เห็นน้ำเป็นน้ำนะ <laughs> เห็นคนเป็นคนนะคะ จากที่ใน part แรกนะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันขมุกขมัวแค่ไหนนะ ตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแบบสุดๆไปเลย และนี่เขายืนทำอะไรกันไม่ทราบ สวัสดี และในตอนนี้นะคะ มี cutscene พิเศษด้วย ว้าว สปิริตนะคะ รู้สึกจะดีใจกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือการมาของสิ่งไหนกันแน่นะ โอ้ มันคือผีเสื้อค่ะ เหล่าผีเสื้อที่มาเป็นแบบขโยง เต็มไปหมดเลยนะคะ ได้บินเข้ามายังเกาะเรือพังของเราด้วยนะ โอ้โห ทุกคนถึงกับแบบว่าจุดพลุเฉลิมฉลองเลยนะ ว้าว โอ้โห ดูนี่สิทุกคน เริ่มมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงนะคะ นั่นก็คือมีหญ้าเกิดขึ้นนั่นเอง ไม่ใช่มีแค่เป็นกระหย่อมนะคะ แต่คือเริ่มขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ รวมถึงบางจุดเนี่ยก็มีดอกไม้เริ่มผลิบานออกมาแบบนี้เลยค่ะ ว้าว อยากเห็น part ที่ 3 แล้วละสิ เอ๊ะ และนั่นคืออะไรน่ะ มีบางสิ่งนะคะ ปรากฏตัวขึ้นอย่างลับๆ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือแสงของอะไรนะ โอ้ แต่พอเราลองบินเข้าไปใกล้นะคะ ก็เหมือนกับว่ามันทำให้เราเนี่ยลอยได้นะ คือเหมือนเราสามารถขึ้นไปขี่เจ้าแสงนี้ได้ด้วยนะทุกคน เป็นอะไรที่ Amazing มากๆ เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน และในวันนี้นะคะ เราก็มาถึง part ที่ 3 ของ Event Days of Bloom เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูต้นไม้ข้างหลังซะก่อน เรียกว่าผลิบานแบบเต็มใบมากๆเลยนะ สำหรับช่วง part ที่ 3 นะคะ จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 27 มีนานะคะ ไปจนถึงวันที่ 10 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะทุกคน เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปยังพื้นที่กิจกรรมกัน มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะ เอ๊ะ นั่นคืออะไรนะ่ะ สิ่งแรกที่ฉันสังเกตและสัมผัสได้ในดินแดนแห่งนี้นั่นก็คือหญ้านั่นเอง โอ้โห ตอนนี้เขาเอาหญ้าเทียมมาปลูกเต็มไปหมดเลยนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะ แต่ว่าพื้นที่เดินอยู่เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นทรายนะ เป็นทรายที่ย้อมสีเขียวนั่นเอง ฉันหวังว่าวันถัดไปมันน่าจะมีพื้นหญ้ามากกว่านี้ รวมถึงดอกไม้ด้วยนะคะทุกคน และนี่คือ โอ้โห มีที่สำหรับฟาร์มเทียนด้วยนะ เป็นแสงไฟนะคะที่ลอยขึ้นมานั่นเอง พื้นที่แห่งนี้ดูสวยงามค่ะ เหมาะกับการนั่งปิกนิกจริงๆเลยนะ ปิกนิกอยู่ในสวนอะไรประมาณนั้นนะ อุ้ย นั่นมันแสงที่เราเจอใน part ที่2นี่นะ วันนี้คือแบบมี glitter หลากสีนะคะ แห่ตามเป็นขบวนเลย โอ้โห <laughs> ทำให้เราเนี่ยนึกถึง งานคอนเสิร์ตออโรราเลยนะ ที่แบบใน MV เนาะเขาจะมีแบบว่าไกด์แสงนำทางแบบนี้เลยนะคะทุกคน และเรื่องราวของความสนุกยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ โอเค เดี๋ยวเรามาด้านหลังกัน เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห แป้งผักในวันนี้นะคะ มีดอกไม้ผุดหัวขึ้นมาแล้ว <laughs> เรียกว่าออกช่อนะคะ ออกช่อแต่ยังไม่เบ่งบานนะ ต้องรอวันถัดไป นี่เลยค่ะ ไฮไลท์ของงานในปีนี้นะคะ บ่อดักผีเสื้อและมีที่สำหรับนั่งด้วยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมมานั่งกันด้วยนะ ป่ะ เข้าไปข้างในกัน เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ <laughs> ทุกคน เราได้กลายเป็นผีเสื้อค่ะ อันนี้เห็นในแบบ teaser ของเกม Sky เนาะ ว้าว <laughs> คิดถึงช่วงคอนเสิร์ตออโรรามากๆเลยนะ เพื่อนๆสามารถที่จะบินเล่นได้เลยนะคะทุกคน ว้าว แต่อยากให้มันมีหลายๆสีมากกว่านี้อ่ะ ตอนนี้เราเป็นสีเดียวเลยคือสีขาว หรือว่าคนอื่นเขาเป็นสีอื่นได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ดูสิ โอ้โห มีเพื่อนๆนะคะ บินเต็มไปหมดเลย ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่แบบว่า NPC นะทุกคนที่แบบเป็นผีเสื้อ อันนี้คือคนจริงๆนะคะ คือ คนที่ออนไลน์อยู่นั่นเองนะ ดูดิ ว้าว โอ้ย แล้วดูชุลมุนวุ่นวายนะคะ เป็นเหมือนกับ ทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยเหล่าผีเสื้อมากมาย และสำหรับใครที่เพิ่งจะมาเล่นเกม Sky หรือว่าพลาดคอนเสิร์ต Aurora ไปนะคะ อย่าลืมที่จะมาสัมผัสฟังก์ชันนี้ คือมันแบบว่า ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือมันมีความสุขมากๆเลยนะ แบบฉันแบบกลายเป็นผีเสื้อแล้วก็ล่องลอยได้แบบนี้นะ <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ โอ้ย จมน้ำ ผีเสื้อจมน้ำ โอ้ เราต้องกดบินนะทุกคน ลืม อันนี้ก็แบบ ถ้าคือไม่กดบินแล้วจะเหมือนเราเดินอยู่บนพื้นเลยนะ <laughs> ที่ก็แบบรู้สึกหัวใจพองโตมาก คือแบบชอบมากๆเลยนะ เหมือนกับได้เล่นมาได้เล่นอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห แล้วดูนั่นนะคะ คือเด็กสกายนะคะที่ หาทำนะคะ คือบินไปยันนู่น โอ้โห ไปแบบ เรียกว่าไปท้ามรณะกับน้องกุ้งนะ <laughs> ดูดิ เต็มภูเขาเลย ใครที่อยากจะไปลองพิสูจน์ฝีมือนะคะ ก็บินไปได้เลยนะ <laughs> อยากจะลองดูว่าแบบเป็นผีเสื้อแล้วจะโดนชนไหมนะ <laughs> โอเค เอาล่ะท่านผู้ชมทั้งหลายยังไงก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรม Days of Bloom ใน part ที่ 3 กันด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ช่องของเราไปถึง 20,000 ซับกันด้วยนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า